How do you like my love? How do you like my
สวัสดีค่ะ ทุกคนแล้วเราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการเที่ยวไปสไตล์พี่แพมค่ะ ครั้งนี้เป็น EP พิเศษที่พี่แพมทำมาเพื่อคนไทยทุกคนรอบโลกค่ะ เป็นช่วงสงกรานต์พี่แพมบินกลับไปเมืองไทยและไปเก็บบรรยากาศในหลายที่หลายแห่งอย่างเช่น วัดต่างๆนะคะ ที่มีความสำคัญในกรุงเทพ ทั้งนี้เนี่ยพี่แพมมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ เห็นคนไทยมากมาย ไปกราบไหว้สักการะและทำบุญทำทานกัน ถึงปีนี้จะเป็นปีที่ 3 ของโควิด และเราก็ไม่สามารถที่จะเล่นน้ำหรือรดน้ำดำหัวกันได้ แต่ว่าพี่แพมเชื่อว่าในปีหน้าทุกอย่างน่าจะกลับมาเหมือนเดิมหรือใกล้เคียงกับที่เคยเป็น ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ และสวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ เชิญชมค่ะ
To the dance floor. You and me, 'cause that's what it's for. Show me now what it is we got to be doing. And the music in the house is so soothing. I wanna dance the night away, you see. It's just a party, so now come with me.
แล้วนี่ก็คือวิวสวยๆเหนือหมู่เกาะทางใต้ของบ้านเรานะคะ ก่อนที่เครื่องจะลงจอดเพื่อเติมน้ำมันในจังหวัดภูเก็ตเป็นเวลา1ชั่วโมงกว่าค่ะ ชาวต่างชาติกรี๊ดกราดกันยกใหญ่เลยเพราะว่าวิวสวยมากเขาตื่นเต้นไปกับเราด้วย พี่แพมเชื่อว่าเขาคงไม่ได้ไปเที่ยวมานานมากเพราะว่าติดในช่วงโควิด ก็คงจะตื่นเต้นกันยกใหญ่ในขณะนี้ก็เวลาประมาณ 5:30 ตอนเย็นค่ะ จอด1ชั่วโมงเพื่อเติมน้ำมัน กว่าจะไปถึงกรุงเทพ ก็น่าจะประมาณเกือบ2ทุ่มนะคะ พอถึงกรุงเทพปั๊บพี่แพมก็ต้องรีบไปกักตัว1วัน แล้วก็เทสโควิดนะคะ พี่แพมดีใจที่สุดในโลกค่ะ ผลตรวจออกมาเป็นลบ พี่แพมก็เลยรีบเช็คเอาท์พุ่งออกมาจากโรงแรมทันทีกลับบ้าน แล้วก็มอบความสดชื่นให้กับตัวเองโดยจัดดอกไม้ ทุกที่ทุกห้อง และรีบออกไปทำธุระส่วนตัวทำเล็บทำผม ก็คิดดูเองแล้วกันนะคะ ว่าอาการจะหนักหนาสาหัสขนาดไหน ไม่ได้ทำมาตั้ง2 ปีกว่าค่ะ รีบแช่พาราฟินด่วนเลย และแล้วพี่แพมก็เริ่มเดินสายตั้งแต่เช้าเลยนะคะ แดดร่มลมตก คนก็น้อย วัดแรกที่พี่แพมอยากมาที่สุด ก็คือวัดแดงธรรมชาติ จังหวัดนนทบุรีนี้ค่ะ เป็นวัดที่มีพระปางนาคปรกองค์ใหญ่ที่สุด ริมแม่น้ำแห่งเดียวในประเทศไทย องค์สูงถึง 45 เมตรค่ะ งดงามทีเดียว ทั้งนี้พี่แพมก็เลยถือโอกาสให้อาหารปลาซะเลย วัดนี้นะคะเป็นวัดเก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ประมาณปีพ.ศ. 2400 ค่ะ ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดแดง และในอุโบสถ มีพระประธานคือองค์หลวงพ่อโต ซึ่งมีอายุมากกว่า 300 ปีค่ะ และหลวงพ่อพระพุทธทันใจ พี่แพมได้ใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ ที่วัดแดงธรรมชาติแห่งนี้ และได้เดินทางต่อไปที่วัดเขมาภิรตารามราชวรวิหาร ซึ่งอยู่ในจังหวัดนนทบุรีเช่นกันค่ะ เป็นวัดโบราณอีกแห่งหนึ่งที่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยา หรือก่อนสมัยกรุงศรีอยุธยาอีกค่ะ พระเจ้าอู่ทองทรงบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นวัดหลวงตั้งแต่สมัยนั้น เดิมเรียกว่าวัดเข็นมา แล้วก็เรียกต่อมาเพี้ยนจนมาเป็นคำว่าเขมา ซึ่งมีความหมายว่าความเกษมสุข พ้นจากเรื่องห่วงใย ปลอดจากความกังวลทั้งหลาย วัดแห่งนี้นะคะมีความสำคัญกับพี่แพมมากค่ะ เพราะบ้านหลังเดิมอยู่ไม่ห่างจากวัดแห่งนี้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นในวัยเด็กก็จะมาทำบุญกับครอบครัวในทุกๆเทศกาลที่วัดแห่งนี้ตลอดเลยค่ะ ส่วนในวันที่2นะคะ พี่แพมก็มาทำบุญต่อที่วัดสร้อยทองค่ะ ซึ่งอยู่ในเขตบางซื่อ เดิมชื่อวัดซ่อนทอง สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2394 อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกันค่ะ วัดนี้ไม่ปรากฏประวัติของผู้สร้าง แต่สันนิษฐานกันว่าคงเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาศรีพิพัฒน์หรือแพรบุญนาค และภายในวิหารก็มีปูชนียวัตถุที่สำคัญ ก็คือหลวงพ่อเหลือ ซึ่งสร้างจากโลหะทองเหลือง ภายในเกศบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระอรหันต์ทั้ง5พระองค์ ชาวบ้านเล่ากันว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ได้มีระเบิดประมาณ 14 ลูก ตกใส่บริเวณวัดค่ะ ได้รับความเสียหายอย่างมหาศาล แต่มีสิ่งที่เหลือรอดพ้นจากระเบิดเหล่านั้น ก็มีเพียงแต่พระพุทธรูป หลวงพ่อเหลือ หอระฆัง และพระเจดีย์เท่านั้นเองค่ะพอได้กราบหลวงพ่อเหลือเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่แพมก็เดินออกจากวิหาร ไปสักนิดนึงไปทางด้านหลัง ก็จะมีน้องๆ ขายปลาอยู่หลายชนิดค่ะ พี่แพมก็จัดเลยตามธรรมเนียม ปลาหมอ ปลาชะโด ปลาดุก อะไรก็ว่าไปนะคะ แต่พี่แพมไม่ได้ซื้อปลาไหลอย่างเดียว เพราะว่ากลัวค่ะ ไม่กล้าถือ เรียบร้อยแล้วก็เดินไปสักนิดนึงก็ถึงท่าน้ำได้ปล่อยปลา สบายใจมากค่ะ ส่วนในวันที่3นี้นะคะ พี่แพมก็มีความตั้งใจตรงดิ่งมาท้องสนามหลวงค่ะ เริ่มจากวัดเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือที่เราเรียกกันว่าวัดโพนั่นเองล่ะค่ะ วันนี้คนหนาแน่นสุดๆ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะคะพี่แพมจะขออนุญาตเล่าประวัติสักเล็กน้อยค่ะ วัดโพเป็นวัดประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่1 สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ประมาณปีพุทธศักราช 2231 ที่นี่เปรียบเสมือนมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นที่รวมจารึกสรรพวิชาหลายแขนง และทางยูเนสโกก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำของโลก และถือว่ามีเจดีย์ที่มากที่สุดในประเทศไทย จำนวนถึง 99 องค์ด้วยกันค่ะ พี่แพมเก็บภาพบรรยากาศสงกรานต์งานวัดมาฝากด้วยค่ะ วันนี้ชุ่มฉ่ำดีจริงๆ เขาจำลองการละเล่นแบบโบราณมาให้เราได้ร่วมสนุกกันหลายอย่างค่ะ น่าสนใจมาก เพราะสมัยนี้หาชมกันยากค่ะ และยิ่งในช่วงโควิดด้วยแล้ว หาที่ไหนไม่มีเลยจริงๆค่ะ และที่สำคัญคือมีการออกร้านขายอาหารเมนูพื้นบ้านโบราณมากมาย พี่แพมก็จัดเลยสิคะ อดมาตั้งหลายปี ไม่อ้วนตอนนี้ก็ปาฏิหาริย์แล้วค่ะ แล้วนี่ก็คือประเพณีการก่อพระเจดีย์ทรายนะคะ ถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาโดยตรง การก่อเจดีย์ทรายเพื่อถวายวัด เพื่อนำเศษดินและทรายที่ติดเท้าออกจากวัดต่างๆ ที่เราไปทั้งหมดเอากลับมาคืนในรูปของเจดีย์ทราย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาให้เป็นกุศลอานิสงส์แก่ตนเองและครอบครัวค่ะ และชาวไทยก็มีความเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเพียบพร้อมไปด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ มีทั้งบริวารชื่อเสียงเกียรติยศ พรั่งพร้อมด้วยสมบัติ เอาละค่ะ มาถึงที่แล้วจะรออะไร พี่แพมก็ลงมือก่อเจดีย์เลยสิคะ ไม่กลัวความร้อนอีกต่างหาก จากวัดโพพี่แพมก็เดินต๊อกแต๊กข้ามถนนมายังศาลหลักเมือง ซึ่งเป็นศาลที่สร้างขึ้นมาพร้อมกับการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีค่ะ ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมือง และจุดสำคัญของศาลก็คือเสาหลักเมือง ซึ่งได้กระทำพิธียกเสาขึ้นเมื่อวันที่ 21 เมษายน ปีพุทธศักราช 2325 เดิมทีเสาหลักเมืองมีเพียงศาลาปลูกไว้กลางแดดเพื่อกันฝนเท่านั้น จนชำรุดลงอย่างมากในสมัยรัชกาลที่ 4 จึงโปรดเกล้าให้ทำขึ้นใหม่อีกเสาหนึ่ง ด้วยเหตุนี้เองค่ะ จึงทำให้ศาลหลักเมืองของกรุงเทพมหานครมีเสาหลักเมืองถึง2ต้น นับจากนั้นเป็นต้นมาแพมไม่ต้องบอกแล้วนะคะว่าอยู่ที่ไหน ดอกไม้สวยๆมากมายแบบนี้ มีที่เดียวก็คือปากคลองตลาดเท่านั้นค่ะ ดูคลิปนี้ยิ่งทำให้คิดถึงบ้านค่ะ หากใครชอบกรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพี่แพมด้วยนะคะ ในวันนี้พี่แพมก็ต้องขอลาไปก่อน แต่ก่อนอื่นก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง รับปีใหม่นี้ค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า ในวันนี้สวัสดีค่ะ